สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับใครนะคุณแม่ทองเทา น้องเสือทอง พี่ทองกราวค่ะนี่ค่ะ น่าจะเห็นเจ้ามอมเจ้าแมมค่ะ น้องมอมน้องแมมอยู่ข้างหน้าต่างค่ะ นี่ค่ะ น่าจะเห็นหมาน้อยสองตัวนั่นนะคะเจ้ามอมกับเจ้าแมมเขาก็เลย ดูแอบดูข้างหน้าต่างใหญ่เลยค่ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะ ที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ขอบคุณเลยล่ะกับพี่น้องเลยค่ะ มาเบิ้งน้องแมวน้องกันเด้อค่ะเด้อน้องแมวคุ้มพัน ดูเพื่อความเพลิดเพลินพักผ่อนหย่อนใจค่ะ น่ารักน่าเอ็นดูมากเลยค่ะ พี่ทองกราว น้องเสือทอง คุณแม่ทองเทาค่ะ ทั้งสองตัวนี้ก็เป็นลูกของคุณแม่ทองเทา ลูกสองรุ่นนะคะ รุ่นรุ่นเล็กก็จะเป็นน้องเสือทอง น้องหมีทอง แล้วก็น้องกวางทอง รุ่นใหญ่พี่ทองกราว พี่ทองดำ พี่ทองสีพันค่ะ ดูดูคุณแม่เขารักลูกเขาค่ะ ความรักของแม่ที่มีต่อลูกค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ